รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Toshiba Model TY-SR ห้าสิบห้า ใช้งานเต็มระบบนะครับนะลำโพงตัวนี้เป็นสีขาวเป็นเหล็กนะฮะ ตัวเครื่องสวยนะครับ เป็นแบบหูหิ้วนะ มีสายสะพาย เป็นแบบหูหิ้วสายสะพายนะครับ ใช้งานเต็มระบบเป็นระบบ Stereo นะฮะลำโพงสองข้างเลยลำโพงซ้ายขวานะครับ ใช้ไฟ DC ห้า โวลต์ มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ มีหม้อแปลงแถมให้นะฮะ พร้อมใช้เลยนะครับ หูฟังเสียบปกติเป็นระบบ Stereo ใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ถ่านได้ เครื่องสวยนะครับ มีรอยนิดเดียวตามกาลเวลานะ มีรอยน้อย ฝั่งนี้จะเป็นจูน ฝั่งนี้จะเป็นที่เสียบ DC กับหูฟัง เมมคลื่นได้ถึง หก คลื่นนะครับนะครับ จูนคลื่นด้วยระบบดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผม test ระบบถ่านก่อนนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ C นะครับ สามก้อนนะถ่านเบอร์ C นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ เบอร์ C คือเบอร์สองนะ เบอร์กลางนะฮะ ไม่ใช่ ถ้าเบอร์ใหญ่สุดที่เราใช้ถ่านไฟฉายบ้านเราคือเบอร์ D นะครับ ใส่ถ่านปุ๊บนะฮะ กดปุ่ม on นะ ไฟหน้าปัดทุกอย่างติดนะครับ
อ๋อล้นที่อากาศนะครับ
ถ้าเผื่อขยับเข้ามาตามตามชายคาก็โอเค
เลือกเอ เอ็ม ก็ตรงนี้นะครับจูนคลื่นตรงนี้
ใช่ครับใช่
นะครับ
จริง พ่อแล้ววันดีคืนดีกุมารที่ว่านำ
เจอคลื่นมันจะหยุดเองนะครับ เนี่ยสถานะแบตบอกด้วยนะครับว่า
มันมันออกมาเล่นกับพ่อไหมๆเขาเป็นอย่างนี้เขาเขาไม่ใช่
แบตน้อยแบตนะครับ อันนี้ เอฟ เอ็ม
In the cold to the safe,
เอฟ เอ็ม ถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ
cold to the safe, cold.
เนี่ยรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา เนี่ยฮะ รับได้ถึงหนึ่งร้อยแปดเลยนะครับ แล้วก็เมมคลื่นได้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นระบบไฟหม้อแปลงที่แถมให้นะ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ มีหม้อแปลงแถมให้ เสียบไฟบ้านได้ แล้วก็ใช้พกพาก็ใส่ถ่านไปได้นะครับ สะดวกมากนะครับ พกพาสะดวกตัวเล็กน้ำหนักเบาเสียงดี ระบบ Stereo ด้วยนะฮะ วิทยุระบบ Stereo บ้านเราค่อนข้างจะหายากนะครับ เสียบไฟด้านข้างนี้นะครับ จากหม้อแปลงที่แถมให้นะฮะ แล้วก็เสียบไฟแล้วก็กดปุ่ม on แล้วก็ on เลยนะครับ วิทยุถึงหนึ่งร้อยแปด จูนคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ Next Reverse ตัวนี้เป็นเมมคลื่น มันจะหยุดเองเวลาเจอคลื่นนะครับ เสาวิทยุตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นเลย
Now let me see you.
เนี่ยมันจะขึ้น Stereo เลยนะครับ เสียงดีมากนะครับ เสียงดีมาก มีหูฟังด้วยนะฮะ หยุดปุ๊บมันจะขึ้น Stereo ให้เลยนะครับ
จะไปเท่านั้น
เป็น on air เลยนะครับ เวลาเจอคลื่นนะ ถ้าไม่ชัดมันจะไม่ขึ้น Stereo นะครับ คลื่นไหนชัดปุ๊บมันจะขึ้น Stereo ให้เลยนะครับ นะสวยมากนะครับ สวิตช์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อยู่ตรงนี้ อันนี้เปิดปิดนะ อันนี้ปิดนะครับ อันนี้เปิดนะฮะ
อ๋อนุ่มขึ้นด้วยครับครับครับ
ใช่
นะครับ
งั้นก็คุณช่างนนท์ครับรบกวนแค่นี้คนอื่นโทรเข้าปรึกษาอื่นครับ
ใช่ครับ ไม่ ไม่ไม่ใช่สวยไหม
มีสายสะพายนะฮะ สวยนะครับตัวนี้นะครับ
อ่า
สวยนะ
ครับ
ครับสวยก็ต้องยอมจ่ายครับพี่นะครับ
ลำโพง ตะแกรงเหล็กสีขาวลำโพงสองข้าง
ครับครับครับ
ครับสวัสดี
ระบบ
งั้น
ครับพี่
Stereo นะครับ
รบกวนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้
สวัสดี
อ่า
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ยินดีครับ
ครับ
volume ขึ้นลงได้ปกตินะครับ
กระเป๋า คือนี่นะครับ ของสวยก็ต้องยอมจ่าย
ซื้อไปเสียบไฟเราได้ใส่ไฟบ้านเราได้เพราะมีหม้อแปลงแถมให้แล้วก็ใช้ถ่านได้นะครับ
อืมนั้นแล้วมันเป็นแม็กอีซูด้วยไง อ่ามันเป็นแม็กของอีซูอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะครับใส่ได้เลย
อืม
สำหรับพกพานะฮะ
สวยใส่แล้วหล่อเลยแหละครับนะก็
เสียบกับหูฟังก็ได้ฟังคนเดียวไม่นะฮะ
ชอบก็จัดไปครับราคายางมันสูงขึ้นนะครับ
เสียงระบบ Stereo นะ
นะ
แต่ว่ายางก็ใช้ได้นาน
เสียงดีมากนะครับ
ใช้ได้นานใช่
น้ำหนักเบาด้วยนะครับ
กว่าจะเปลี่ยนอีกทีก็ สามปี
ปิดเครื่องก็ตรงนี้นะฮะทุกอย่างหน้าจอไฟติดหมดนะครับจบการรีวิวครับขอบคุณครับ